ตรงนี้นะครับเป็นต้นหนึ่งนะครับที่ผมบอกให้เลยว่านะครับเราตอกไปถึงชั้นดินดานเลยนะครับจากพื้นคอนกรีตนะครับเป็นแนวราบถึงตรงนี้นะครับยาวถึงตรงนี้ เนี่ยสูงเนี่ยประมาณสัก 90 เซนได้โดยประมาณ ตรงนี้เนี่ยเราต้องตัดหัวเข็มทิ้งนะครับเพื่อที่จะปรับพื้นให้มันเท่ากัน เราจะวางคานลงไปนะครับจะวางคานลงไป คือคานเราใช้ 30 เซนนะสูง 30 เซนแต่เนี่ยต้องขุดให้ได้มากกว่า นะครับเพื่อที่จะให้มันได้ระดับนะครับดังนั้นเราต้องหาระดับก่อนว่าระดับเราจะเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะเทนะครับ ตรงนี้สมมุติว่าผมเทลีนแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำการเอาตะกร้อเนี่ยวางไว้แล้วเดี๋ยวก็จะเทปูนอม นะครับแล้วก็เอาคานเนี่ยมาเชื่อมกับ ฟุตติ้งนะครับจะมาเชื่อมกัน ดังนั้นน้ำหนักมันจะโหลดลง footing footing ก็จะโหลดลงหัวเข็มเห็นไหมหัวเข็มจะอยู่ center เลย ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราเชื่อมนะครับไปถึงหน้าบ้านเลยตรงนู้นนะครับที่เราเป็นข้างบ้าน นั่นคือไมโครไพล์นะครับที่เราทำการตอกเสร็จแล้ว แต่เรายังไม่ได้ตัดหัวนะ สวัสดีครับผมโบสาโรส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านภัสสรพุทธมณฑลสาย2บางแวกหลังนี้เลย หลังนี้สุดยอดจริงๆนะฮะลงเสาเข็มไมโครไพล์ i18 เนี่ยเกือบ 30 ต้นนะคุณ เรามาดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่ต้นดีกว่าว่าเยอะขนาดไหน ซึ่งผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้นับนะครับ เพราะว่าหลังนี้เนี่ย project planner เนี่ยก็คือมารับงานนะครับ แล้วก็รายละเอียด detail นะฮะอยู่ในรูปแบบนะครับของในบริษัทนะครับ ต้องบอกว่าถ้าอยากไปรู้จริงๆว่าใช้กี่ต้นใช้จำนวนเท่าไหร่เนี่ยเขาดีไซน์กันยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมีวิศวกรของทางบริษัทเนี่ยเป็นคนออกแบบและดีไซน์ให้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมจะพามาดูงานหลักๆ ก็คืองานฐานรากดีกว่านะครับ ว่าฐานรากเนี่ยเราใช้อะไรเป็นตัวทำนะครับ แล้วก็มีการวางระบบฐานรากยังไง แข็งแรงขนาดไหนตามมาได้เลยครับ เริ่มตั้งแต่โรงจอดรถหน้าบ้านนะครับ เขาต้องการพื้นที่โรงจอดรถของเขาเนี่ยไม่ให้ทรุดนะครับ ก็จึงแนะนำทำเป็นเสาเข็มไมโครไพล์เลย แล้วก็ทำคานเนี่ยเชื่อมต่อกันนะครับทำคานเชื่อมต่อกันแล้วก็เทพื้นใหม่ปรับพื้นใหม่ ในส่วนของตรงนี้ผมบอกจริงว่านะครับทำยากมากๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่โครงการเขาเทให้หนาอยู่แล้ว แต่เขาเท บนเขาเรียกว่าอะไรบนดินนะครับ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กก็คือไม่มีเสาเข็มนั่นแหละเท on ground ไปเลยนะครับ ตรงนี้จึงทำให้เกิดการทรุดได้ในอนาคต แต่ถ้าไม่อยากทรุดเลย คุณสามารถลงเป็นไมโครไพล์แล้วก็ทำระบบฐานรากใหม่ แล้วก็เทพื้นใหม่ แบบนี้จบกว่าแน่นอน โรงรถตรงนี้นะครับ ดูจากสายตาแล้วนะครับ ตั้งแต่ตัวบ้านนะครับ ก็คือนับตั้งแต่ terrace ชั้น 2 แล้วกันนะครับ เพราะว่าใต้ terrace ตรงนู้นเนี่ยเขามีเสาเข็มให้ นะครับเขามีเสาเข็มให้จึงไม่ต้องลงนะเราก็ลงถัดออกมาได้เลยนะครับตรงนี้ยาวมาตรงนี้ประมาณ4เมตรนะครับแล้วก็หน้ากว้างประมาณ5เมตรนะครับเราก็สามารถลงได้4ต้นนะครับตรงนี้หน้าประมาณ4ต้นเดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆครับตรงนี้นะครับเป็นต้นหนึ่งนะครับที่ผมบอกให้เลยว่านะครับเราตอกไปถึงชั้นดินดานเลยนะครับตรงนี้เรานับโบเขาเรียบร้อยคุณดูสิจากพื้นคอนกรีตเดิมนะครับหนามากๆเลยคุณนี่แผ่นเท่ามือผมเลย ประมาณสักเขาเทประมาณสัก15ถึง20เซนได้นะครับ จากพื้นคอนกรีตนะครับเป็นแนวราบถึงตรงนี้นะครับยาวถึงตรงนี้ เนี่ยสูงเนี่ยประมาณสัก 90 เซนได้โดยประมาณตรงนี้เนี่ยเราต้องตัดหัวเข็มทิ้งนะครับเพื่อที่จะปรับพื้นให้มันเท่ากันนะครับมีบางท่านถามว่าทำไมต้องตัดหัวเข็มทิ้งนะครับคุณไม่ตอกลงไปให้มันสุดล่ะนะครับจริงๆอ่ะมันลงไป ถึงดินดานแล้วมันได้โบเขาแล้วนะครับเราจึงจะต้องตัดออกถ้ามองกลับกันอีกกรณีหนึ่งคือถ้าผมตอกลงไปสุดเสมอพื้นเลย นะครับแสดงว่ามันไม่ได้โบเขาคุณงงไหมถ้าผมตอกไปสุดเสมอพื้นปูนคอนกรีตเลยก็คือเราหลอกเจ้าของบ้านหลอกในที่นี้คือเราตอกลงไปเนี่ยมันยังไม่ถึงเลยแต่เราสามารถกดไปถึงพื้นให้มันเสมอได้แต่ใต้พื้นดินลึกๆเนี่ยมันไม่ได้ถึง ตามหลักวิศวกรรม นะครับก็คือได้ทั้งหมด last 10 bolt ก็คือการตอก10ครั้งสุดท้าย นะครับซึ่งการตอก10ครั้งสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องวัดดูว่าทั้งหมดมันกี่เซนติเมตรแล้วเราก็ขีดเส้นเอา นะครับดังนั้นอันนี้เนี่ยเราตอกไป last 10 bolt เราที่1เซน มันจบที่1เซนปลายเข็มมันก็เลยต้องเหลือเราจึงเลยต้องตัดซึ่งตรงนี้ผมไม่อยากตัดหรอกมันแพงนะท่อนหนึ่งมันแพงนะครับสู้ท่อนนี้ผมไม่ต้องใส่แล้วผมก็ตอกให้มันเสมอผมประหยัดไปได้1ท่อนคุณลองนึกภาพตามผมนะผมประหยัดได้1ท่อนแต่เราจำเป็นจะต้องตอกให้มันได้โบ เพื่อที่จะให้รากฐานเนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็ให้ทุกต้นเนี่ยมันมีความลึกเท่ากันหมดนะครับเข้าใจเนาะดังนั้นตรงนี้ใจจริงผมก็คือไม่อยากตัดทิ้งหรอกมันเสียดายและไม่อยากต่อด้วยจำเป็นจะต้องต่อให้เพื่อให้ได้มาตรฐานอันนี้บอกเลยนะครับตรงนี้นะครับเราขุดลึกลงไปนะครับเพื่อทำฟุตติ้งนะ ขุดลึกลงไปอีก60เซนนะครับถึงพื้นเลยลึกมากๆคุณดูสินี่ ลึกมากๆผมแบบเอาขาขอญาตนะนี่คุณดูโอ้โหดูเลยหัวเข่าผมอีกยังไม่ถึงเลย โอ้โหมันลึกจริงๆคุณดังนั้น ตรงนี้เดี๋ยวเอาฟุตติ้งตะกร้อครอบลงไปตะกร้อตอนนี้เราดัดเสร็จแล้วบางส่วนเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆตามมาครับ อึ๊บโอ้โหคุณยกไม่ไหว นี่คือตะกร้อฟุตติ้งทั้งหมดนะผมยกให้ดูเอ้ยโอ้ยหนัก หนักมากครับหนักมาก โอ้ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเดี๋ยวมันหักเดี๋ยวแขนผมหัก คุณนี่คือเหล็กข้ออ้อย DB12 นะครับมันจะเป็นป้องๆแบบนี้นะครับมาดูใกล้ๆได้เลยครับนะครับจะเป็นป้องๆแบบนี้นะครับอันนี้เรียกว่าข้ออ้อย DB12 นะครับซึ่งเราสานกันนะครับที่60เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีรัดรอบด้วยแล้วก็มีปลายด้วยนะครับจะเป็นประมาณนี้อันนี้คือครอบลงไปในหัวเสาเข็มนะเดี๋ยวผมหาหัวเสาเข็มก่อนนี่ ครอบลงไปเลยฟึบ ปึ้ม แต่เราไม่ได้ครอบข้างบนแบบนี้นะคุณเราจะต้องตัดลงไปอีก นะครับให้มันได้ระยะของมันแล้วก็เอาไปครอบด้านล่างนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับมันจะมี2แบบมีการครอบอมหัวแบบนี้กับการหงายนะครับ มีอยู่2อย่างนะครับโอ๊ยถ้าเป็นหงายก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งคุณ อยู่ที่เราดีไซน์นะครับนี่ถ้าเป็นหงายก็เป็นแบบนี้ก็คือฐานรากมันจะ ออนกับหัวเข็มเลย อันนี้คือตอหม้อหรือเรียกว่าฟุตติ้งนะครับซึ่งตรงเนี้ยพอเราตัดหัวเข็มแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจะอยู่บนหัวเสาเข็ม คุณสังเกตนะนี่คือเสาเข็มอันนี้คือฟุตติ้ง หัวมันจะโตกว่าหัวมันจะโตกว่าการหน้าตัดมันก็จะได้มากกว่าการรับน้ำหนักนะครับพื้นที่หน้าตัดมันจะมากกว่าการรับน้ำหนักมันก็จะโหลดลงหัวเข็มตรงๆดังนั้นต้องให้มันได้ center ตรงนี้เลยนะ ห้ามเยื้องศูนย์ถ้าเยื้องศูนย์แล้วมันโหลดไม่ดีนะครับมันโหลดก็คือมันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยถ้าเยื้องศูนย์แบบนี้ก็ไม่ work มันต้องได้ center คุณอย่างนี้ นี่เลย โอเคนะจะประมาณนี้นะครับดังนั้น ทุกอย่างนะครับเราเอาคุณภาพหมดคุณนะครับแข็งแรงทุกอย่างยกกลับก่อน อุ๊ย โอ้โหนี่คุณดูสิว่าเราต้องดัดทั้งหมดเนี่ย เท่ากับจำนวนเสาเข็มที่เราตอกลงไปนะครับ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะอันนี้ยังไม่สมบูรณ์ นะครับสมบูรณ์มันก็ต้องมีรัดรอบมีอะไรครบหมดเลยนะครับรัดรอบเราใช้เหล็ก12รัดรอบให้เลยคุณคือคุณไม่ต้องห่วงเลยว่า คอนกรีตที่เราเทลงไปน่ะมันจะแตกมันจะอะไรแข็งแรงมากๆนะครับการันตีนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานกันเรื่อยๆเลย ลงมาตรงนี้นะครับผมขอพูดให้นิดนึงว่าตรงนี้เนี่ยนะครับอันนี้ไม่ใช่ร่องสวนนะครับคุณ <laughs> อันนี้คือเราจะวางคานลงไปนะครับจะวางคานลงไปคุณดูสิความลึกเนี่ย เท่าหัวเข่าผมเลยหัวเข่าผมเนี่ย คือคานเราใช้30เซนนะสูง30เซนแต่เนี้ยต้องขุดให้ได้มากกว่า นะครับเพื่อที่จะให้มันได้ระดับนะครับดังนั้นเราต้องหาระดับก่อนว่าระดับเราจะเท่าไหร่ นะตรงนี้ประมาณสัก 40-50 เซนได้นะครับเดี๋ยวเราจะวางคานลงไปแล้วก็ต้องปรับแต่งพื้นดินแล้วก็วางเหล็กพื้นอีกซึ่งเหล็กพื้นเราใช้ RB9 นี่ RB9 เตรียมมาพร้อมหมดแล้ว นี่เลย RB9 เตรียมมาพร้อมหมดแล้วเราใช้เหล็กพื้น RB9 สานเป็นตะข่ายวางอยู่บนคานนะครับถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองหาภาพมาให้ดูว่าถ้าเราทำคานเสร็จแล้ววางเหล็กพื้นเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดู ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูเขากำลังผูกคานอยู่ว่าเป็นยังไงตามมาได้เลยครับนี่เลยอันนี้คือคานนะครับตอนนี้ช่างเขากำลังผูกกันอยู่นะครับซึ่งเราต้องบอกว่าเราต้องบรรจงผูกนะครับที ละช่องเลยอันนี้คือปลอกสำเร็จนะครับที่เราจะมาผูกนะครับซึ่งปลอกสำเร็จอันนี้เรามีความสูงก็คือ25เซนนะครับ แล้วก็กว้างอยู่ที่15เซนเวลาเทจมเวลาเทอมปูนแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่30กับ20นะครับจะอยู่ในร่องของคานเลยนะครับก็จะประมาณนี้อันนี้นะครับเราจะทำกันไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรระยะของปลอกคานเราก็ต้องมีระยะด้วยว่าไม่เกินกี่เซนอะไรยังไงนะครับแล้วก็การใส่ปลอกสวมปลอกต้องหักมุมสลับกันนะครับผมจะพามาดูตรงนี้คุณนี่อันนี้คือมุมของปลอกคานมุมนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้ความรู้นิดนึงปลอกคานตรงนี้มันต่อตรงนี้เห็นไหมอีกอันนึงต้องต่อข้างบนต้องต่อคนละมุมกันต้องต่อให้เยื้องกัน เป็นความรู้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ระยะระหว่างปลอกต่อปลอกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก20เซน นะครับมาตรฐานโดยประมาณแล้วกันเนาะนะครับเอาให้มาได้มาตรฐานนะดังนั้นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมกับฟุตติ้งที่เราเตรียมเอาไว้นะครับอันนี้คร่าวๆนะคานที่ทำเสร็จแล้วก็จะเอามาเรียบเรียงไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเอามากองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราต้องขุดพื้นปรับพื้นอีกอุ้ยทางนี้นี่เสาเข็มหกเหลี่ยมมีด้วยนะครับอันนี้ขออนุญาตยืนนี่คือเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับ2ต้นคู่กันตรงนี้ทำเป็นงาน ผมเดานะตรงนี้น่าจะ เทพื้นปูกระเบื้องนะครับตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ไมโครไพล์ก็ได้นะครับถ้าคุณแค่เทพื้นปูกระเบื้องคุณลงหกเหลี่ยม6เมตรแบบปูพรมแบบนี้นะครับระยะห่างระหว่างต้นไม่เกิน1เมตรแล้วก็ระหว่างต้นต่อต้นก็ไม่เกิน1เมตรอันนี้คือไม่เกินนะลูกค้าเขาอาจจะต้องการปูกระเบื้องแค่นี้ไม่ได้ต้องการปูไป1เมตรอันนี้อาจจะห่างกันแค่60เซนแต่ระยะห่างระหว่างต้นนี้กับต้นนี้ก็คือไม่เกิน1เมตรโดยประมาณนะครับดังนั้น การดีไซน์นะครับเราสามารถออกแบบให้คุณประหยัดเงินได้นะครับดีไซน์ตามหน้างานเลยคุณจะได้ประหยัดเงินนะครับไม่ใช่เราจะบอกว่าพี่เอาไมโครไพล์ให้หมดเลย นะครับถ้าตรงนี้ใช้ไมโครไพล์คุณอาจจะเสียเงินอีกเท่าตัวก็ได้กับการที่คุณใช้หกเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวไปดูการหลังบ้านกันต่อ ต้องบอกว่าหลังนี้เขาเรียกว่ารอบบ้านเลยนะครับหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านแล้วยังมีตรงนู้นไมโครไพล์อีกเป็น10นะครับใหญ่จริงๆผมจะพาไปดูเรื่อยๆนะครับเรามาดูใกล้ๆตรงนี้ตรงนี้ที่ผมจำลองให้ดูนะยังไม่เสร็จนะครับตรงนี้มีน้ำขังบ่ออยู่นะน้ำขัง footing อยู่นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไดโวดูดก่อนที่เราจะเทนะครับตรงนี้สมมุติว่าผมเทลีนแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำการเอาตะกร้อเนี่ยวางไว้แล้วเดี๋ยวก็จะเทปูนอม นะครับแล้วก็เอาคานเนี่ยมาเชื่อมกับ footing นะครับจะมาเชื่อมกันดังนั้นน้ำหนักมันจะโหลดลง footing footing ก็จะโหลดลงหัวเข็มเห็นไหมหัวเข็มจะอยู่ center เลยจะอยู่ center ของ footing เลยคุณดูสินะครับ ในส่วนนี้นะครับต้องบอกว่าตรงนี้มันยังเทคอนกรีตไม่ได้นะจะต้องเอาไดโวดูดน้ำออกก่อนนะครับซึ่งไดโวจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ดังนั้นงานของคุณลูกค้าเนี่ยถ้าเราจะรักไก่แล้วเราเทคอนกรีตปุ๊บคุณมองไม่รู้หรอกนะครับแต่เราไม่ทำเราอยากให้งานได้คุณภาพน้ำหยดเดียวเราก็ไม่ยอมให้มันอยู่นะคุณเราจะดูดออกให้หมดเลยนะครับคุณนึกภาพตามผมได้เนาะตรงนี้มี footing มีคานนะครับตรงนี้ก็จะมีคานวิ่งมาทางนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี footing เหมือนกันแล้วหลุมต่อไปก็จะมีคานมีเชื่อมกันหมดอ่ะคือเชื่อมกันเหมือนแบบเป็นใยแมงมุมอ่ะคุณนะครับเนาะคุณดูสิหลุมมันลึกไม่ลึกคุณดูนี่ ผมนี่ลงไปแอบได้เลยนะเนี่ยผมลงไปนั่งแบบ ได้เลยนะมันลึกมากๆเลยคุณ นะครับดังนั้นตรงนี้เราเอาให้ได้มาตรฐานให้ได้มีคุณภาพนะโอเคพอนึกภาพตามผมได้นะครับโอเคอ่ะตามมาต่อเลยตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราเชื่อมนะครับไปถึงหน้าบ้านเลยตรงนู้นนะครับที่เราเป็นข้างบ้านนั่นคือไมโครไพล์นะครับที่เราทำการตอกเสร็จแล้วแต่เรายังไม่ได้ตัดหัวนะเราทำการขุดฟุตติ้งเอาไว้แต่เรายังไม่ได้ตัดนะคุณผมจะพาไปดูต่อมานะครับผมจะพามาดูนะครับตรงนี้เป็นไดโวนะ นี่เลยเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าผมจะทำการดูดน้ำใช่ไหมคุณนะครับทำการดูดน้ำจากหัวฟุตติ้งนะอันนี้คือตัวไดโวที่ดูดโคลนนะมันจะคนละรุ่นกับไดโวที่ดูดน้ำนะอันนี้คือสามารถดูดขี้โคลนเข้าไปได้หมดเลยคุณแล้วมันดูดแรงด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันข้างๆตัวบ้านต่อนะครับตามมาครับ อันนี้คือสายยางของไดโวเลยนะคุณโอ้โหยาวจริงนะครับเราต้องเอาดูดน้ำเนี่ยไปปล่อยทิ้งข้างนอกเนาะ อ่ะผมจะมาอธิบายไอ้ต้นนี้เนี่ยมันสูงมากๆจริงๆเลยคุณท่อนนี้เราเชื่อมข้างล่างเลยนะถ้าถามว่าเอ้ยโอเคเราตอกถึงเสมอดินพอแล้วแล้วเราไม่เอาโบเขาได้ไหม นะครับไม่ได้นะ ท่อนหนึ่งอ่ะมันยาว1.50 เมตรคุณดังนั้นเมื่อขุดฟุตติ้งไปเนี่ยมันจบที่รอยเชื่อมพอดี1.50 เมตรท่อนนี้เราต้องตัดทิ้งทั้งท่อนเลยนะ โอ้โหท่อนหนึ่งนี่หลายตังค์นะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะเรายอมตอกให้มันได้โบก่อนแล้วค่อยมาตัดทิ้งที่หลังคุณไม่ต้องห่วงแต่ถ้าเราตอกลงไปแล้วเนี่ยเสมอดินแล้วนะครับมันยังไม่ได้โบเราก็ต้องเชื่อมอีกท่อนหนึ่ง คุณพอเข้าใจผมนะในส่วนนี้นะครับลูกค้าบางท่านนะครับไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ตอกให้มันไปสุดเลยจะเหลือไว้ทำไม ไม่ใช่นะไอ้คนที่มันตอกลงไปสุดเนี่ย น่ะมันได้โบหรือเปล่าไม่รู้นะแต่คนที่ตอกแล้วมันเหลือยาวๆเนี่ยแสดงว่าเขาได้โบเขาคุณเข้าใจที่ผมพูดนะโอเคนะครับเคลียร์นะคือมันได้ระดับอ่ะตามนั้นแล้วกัน ตรงนี้ก็ยังเป็นส่วนของข้างตัวบ้านนะครับซึ่งตรงนี้โซนตลอดทั้งแนวเลยที่ผมได้เดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับก็ทำเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับแล้วก็เพื่อที่จะทำเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสามารถสร้างบ้านได้เป็นหลังเลยนะคุณจะทำ2ชั้นก็ได้นะคุณต่อฟุตติ้งทำหล่อเสาปูนขึ้นมาทำเป็นบ้าน2ชั้น เสมอตัวบ้านคุณยังได้เลยแต่มันผิดกฎหมายนะครับคุณสามารถต่อเติมได้ชั้นเดียวนั่นแหละนะครับแต่ถ้าทำ2ชั้นได้ไหมด้วยโครงสร้างแบบนี้ทำได้นะครับแต่ถ้าบอกว่าอุ้ยถ้าอย่างนี้มัน over spec ไปใช้หกเหลี่ยมได้ไหมถ้าคุณใช้หกเหลี่ยมผมแนะนำเป็นเทพื้นปูกระเบื้องทำหลังคาก็พอนะครับคุณจะได้ไม่ต้องเจอปัญหากับการทรุดตัวถ้าหกเหลี่ยมจะต้องก่อผนังจะต้องทำอะไรผมไม่แนะนำแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ เหนื่อยแล้วดูหน้างานหน่อยโอ้โหเห็นแล้วชื่นใจของเต็มบ้านนะครับลูกค้าก็ชื่นใจเนาะลูกค้าเห็นว่าโอ้โหของมากองเต็มบ้านเลยบริษัทนี้อัดเงินเต็มที่นะครับลูกค้าเขาก็ชื่นใจเขาก็สบายใจนะครับในการที่จะว่าจ้างเนาะโอเคสุดท้ายนะครับต้องบอกว่างานอันนี้นะครับที่ผมพามาดูรอบๆบ้านเนี่ยหวังว่าจะได้ประโยชน์นะคุณจะได้ความรู้ตั้งแต่1เลยนะครับเสาเข็มไมโครไพล์เราตอกลึกเท่าไหร่อะไรยังไงโบเขาเป็นยังไงทำไมต้องเหลือหัวเสาเข็มทำไมต้องตัดหัวเข็มนะครับ2คุณได้รู้ว่าฟุตติ้งเนี่ยทำยังไงเมื่อตอนต้นที่ผมได้เกริ่นไป ฟุตติ้งควรครอบยังไงให้มันได้ center ไม่ให้มันหนีศูนย์ ฟุตติ้งเป็นรูปแบบแบบไหนหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมครับข้อที่ 3 คุณได้รู้แล้วว่าคานเนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไงคานคอดินเป็นยังไงความสูงความกว้างเท่าไหร่ ข้อที่ 4 คุณได้รู้ว่าเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยสามารถลงและก็เทพื้นปูกระเบื้องได้โดยที่ไม่ต้องใช้เสาเข็มไมโครไพล์ใช่ไหมครับข้อที่ 5 คุณจะได้รู้อีกว่าเมื่อน้ำเนี่ยมันไปขังในหลุมฟุตติ้งเนี่ยควรที่ใช้ไดโวดูดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ให้งานเนี่ยมันเกิดคุณภาพให้เกิดมาตรฐานถ้าเราเทปูนกบไปเลยได้ไหมได้แต่มันไม่ดีมันเป็นการลักไก่มันไม่ใช่จะตอบว่าได้ไม่ได้มันตอบว่าไม่ได้ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ และข้อสุดท้ายนะครับคุณได้รู้ว่าไดโวเนี่ยมันมีแบบดูดโคลนกับดูดน้ำนะคุณจะไปซื้อผิดนะครับถ้ามันมีขี้โคลนแนะนำไดโวดูดโคลนแล้วกันดูดีๆเนาะโอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณจริงๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับใครสนใจต่อเติมก็โทรมาที่เบอร์ 088 1044 888 แอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะโอเคแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ